กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Equity Studio วันนี้เรามากันในบลัวไคไม่ใช่เนื้อเรื่องสายใยและก็ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักและก็ไม่ใช่สรรพวุธคิวทอสไอ้หนู วันนี้หลังจากทำการรวบรวมข้อมูลแต่ละรายบุคคลแล้วก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันเล่นเอาผมน็อกไปเลย วันนี้ จะนำเสนอ แฟ้มประวัตินักศึกษาคิโวทอส จากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะเซนเซ คำพูดติดปากเวลารักษาการประธานนักเรียน GSC จะพูดเวลาที่เจอเราต้องไปเคลียร์เรื่องต่างๆในคิโวทอส ประธาน GSC วงเล็บรักษาการนะจ๊ะไอ้หนู Nanakami Rin วันเกิด 1 พฤศจิกายนแหม อีก 14 วันก็คือวันเกิดเจ้าของช่องปัดโท มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็เพิ่งรู้นะตอนรวบรวมข้อมูลอ่ะ ของจริง รินเกิดวันที่ 1 พฤศจิกาผมเหรอ อีก 14 วันไปบวกลบกันเอาเอง <laughs> เธอเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเล่นได้บลูอาคายอาจจะพูดตามตรง เธอก็เป็น NPC ในเกมอะนะ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารและรองประธานสภานักเรียนทั่วไป ปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งของรักษาการประธาน GSC นะครับผม เธอช่วยเหลือของเราในสงครามเบ็ดเสร็จ และเป็นตัวละครรองใน Last Chapter Operation Charlie Reclamation หรือปฏิบัติการยึดคืนชาเล่นั่นเององค์สุดท้ายนั่นแหละ หัวหน้าฝ่ายบริหารรินตอนนี้เธอกำลังยุ่งมากทำตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือยุ่งจริงๆ ในการรับช่วงต่อจากประธานนักเรียนที่หายตัวไป นักเรียนหลายคนกลัวเธอเพราะสไตล์การทำงานที่เย็นชา แต่ก็ดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ บุคลิกภาพ แม้ว่าผู้คนจะมองรินว่าเป็นคนจีนใจเย็นจริงจังและไม่ค่อยจะให้อภัยเท่าไหร่ แต่รินก็ทำตัวแบบนี้เพื่อให้เข้ากับบทบาทของเธอในฐานะประธานรักษาการของคิวทอสตำแหน่งของเธอ ซึ่งต้องมอบหมายงานมากมายให้เธอโดยแทบไม่ได้พักเลยนั้นย่อมทำให้เธอเครียด แต่การสนับสนุนจากเพื่อนๆและคุณครูทำให้ตัวเธอเนี่ยแหละเฮ้ยจะเล่าหาอะไร ให้ตัวเธอนี่แหละตัวเธอก้าวต่อไปได้ หล่อนเนี่ยเป็นคนที่เอาใจใส่ในบางครั้งช่วยเหลือเพื่อนๆที่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นไปได้และเต็มใจที่จะริเริ่มทำสิ่งที่ถูกต้อง ได้ดีกว่า แม้ว่าผู้คนจะมองเธอว่าเป็นคนละเลยงานของตัวเองบ้างในบางครั้งก็ตามเถอะ ลินเนี่ยลักษณะรูปร่างของลินนะครับลินมีผมสีดำตรงยาวด้านในเป็นสีน้ำเงินเข้มและจะดูเข้มขึ้นในช่วงด้านล่างและมีผมหน้าม้าสีดำสนิทที่ด้านหน้า เธอมีดวงตาสีน้ำเงินอมเขียวและมีหูแบบเอลฟ์ เธอสวมแว่นตาทรงรีสีเงินสำหรับอ่านหนังสือและต่างหูรูปสีดาวแฉกสีน้ำเงินที่หูทั้งสองข้าง ฮาโลของเธอปรากฏเป็นมงกุฎสีน้ำเงินซึ่งสว่างขึ้นที่ด้านหน้า พร้อมด้วยดาวสามดวงที่ขนาดต่างกันเรียงกันทางด้านขวาเล็กน้อยเอียงไปทางด้านหน้า รินสวมชุดยูนิฟอร์มสีขาวพกกระดุมสีทองและเครื่องประดับตกแต่ง เธอผูกเนคไทสีน้ำเงินเข้มรอบคอพร้อมดาวสีทอง3ดวง เธอใส่ถุงมือสั้นสีขาวและที่เอวของเธอมีเข็มขัดสีขาวพร้อมหัวเข็มขัดสีทองซึ่งมีซองปืน กระโปรงชุดยูนิฟอร์มมีเส้นแนวตั้งสีน้ำเงินเข้มและโลโก้สภานักเรียนทั่วไปอยู่ด้านบน นอกจากนี้เธอยังเสริมโซ่คลุม เสื้อแจ็คเก็ต แขนยาวที่มีดีไซน์คล้ายกัน ด้านในเสื้อคลุมมีลายดาวสีน้ำเงินเข้ม เธอสวมถุงน่องสีดำและรองเท้าส้นสูงสีขาวเป็นไงล่ะ อธิบายลินแบบว่าวิศวะภาคเสียง เธอใช้ปืนพก Desert Eagle Mark 19 L6 สีขาวพร้อมหน้าปืนไกปืนและปากกระบอกปืนแบบเบรกอะไร muzzle brake อ่ะ แบบรวม ลำกล้องแบบรวมสีน้ำเงินเข้ม ต้องน้อยไปว่ารินดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่รู้จักประธานสภานักเรียนทั่วไปเป็นอย่างดี โดยประธานถึงกับตั้งชื่อเล่นว่ารินตั้งชื่อเล่นของรินเนี่ยว่ารินจัง เธอเป็นสมาชิก GSC เพียงคนเดียวในตอนนี้ที่ปรากฏตัวเป็นตัวละครที่ต่อสู้ได้ต่อสู้ที่สามารถเล่นได้โดยตัวเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ Final Chapter ในช่วงของน่าจะเป็น ปฏิบัติ ศึกชี้ชะตาเพดาพาเทสนะเท่าที่รู้ ด้วยของขวัญที่เรียกว่า EX Skill ของเธอเองแม้ว่าจะไม่มีวันเคลื่อนไหวก็ตามนะก็เป็นยังไงครับผม ถึงแม้ข้อมูลอาจจะไม่ครบต้องขออภัยด้วย เพราะว่ารวบรวมมาก็มีแค่นี้แหละ ลาก่อนแค่นี้แหละโอ้